เราจะเฉือนไอ้ข้างๆออกไม่ทำอย่างนั้น เออค่อยๆทีละนิดทีละนิดอย่าอย่าเฉือนหนาถ้าเฉือนหนาพี่ก็จะเฉือนไม่ออก มันจะเหมือนกับตอนที่ตัดตอนแรกอ่ะ
เลื่อย น้องเงินท่องไว้ว่าเลื่อย
คิดแต่ว่าเป็นแบบเนื้อคนเนื้อปลาให้แบบ
มัน
ดันมีดไปทีเดียวแล้วจบอ่ะ
มันต้องเลื่อย
แค่นั้นจะเรียบ นี่คือตั้งใจจะให้มันบนล่างหรือว่ามันไม่ไม่ไปล่าง
มันไม่เป็นไร
นี่แหละทอดแต่ไข่ดาวอ่ะ
ไม่มีแรงทำอย่างอื่นไง
ถ้าหนูไม่หนูไม่ เฉือนไปเฉือนมาแล้วมันจะกินแรง เฉือน เอาใกล้ๆตรงนิ้วมือใกล้ๆมือหนูน่ะใกล้ๆนิ้วโป้งอ่ะมันจะได้อ่อนเบาแรงขึ้นเออ เฉือน นี่เขาเรียกเหลี่ยมเกสรป่ะเนี่ย ฮะรู้จักป่ะ เพชรเหลี่ยมเกสรกับเหลี่ยมเบนเยียมอะ
ไม่วินว่าไปเรื่อยตอนนั้น
เหลี่ยมเกสร
ฮะ
ชอบกินแบบหัวกลม <laughs> ไม่ชอบกินหัวแหลม
ไม่แขนนะ
บอกบัมบัมมาแล้วถามว่าบัมถ่ายซิว่าลูกไหนใครปลอก
ไม่ลูกนี้ไม่ไม่ควรนับว่าวินปอกในเมื่อแม่เข้ามาเข้ามาจับกระจุยขนาดนี้
<laughs> ลูกไหน
น่ะลงที่เดิมไปก่อนไม่ต้องหมุน ถ้าเอาออกมันทีละด้านทีละด้านได้เลยก็ดี แบบเหมือนแบบเราจะทำร้ายเราจะฆ่าคนคนนี้แต่ว่าแบบเราจะง้างมีดสูงไม่ได้ไม่งั้นเราก็จะเป็นอันตรายไปด้วย เราต้องฆ่าเขาให้เราเจ็บตัวน้อยที่สุด กระเบื้องแตกกูว่าสักพัก โอ้ยนั่นก็จะลักอะไรก้านมะพร้าวขนาดนั้น
สับแล้วงัด
รักมะพร้าว
หนูฉลับเกินไปไงมันถึงได้ลื่น มันไม่เข้าเนื้อเห็นไหม เออ หั่นมีดเข้าลูกอีกนิดนึง
เข้าลูกนะไม่ได้เข้ามือ เข้าลูกเลย ถ้าพี่เงินรู้สึกว่าพี่เงิน control มันไม่ได้อะตรงปลายอะพี่เงินก็ขยับมาแถวตรงกลางก็ได้ มันต้องใช้แรงมากขึ้นหน่อยแต่ว่ามัน control ได้มากกว่า
ใช่เราต้องรู้ว่าน้ำหนักเราอยู่ตรงไหน
แล้วก็ เลิกแกว่งนิ้วชี้สะบัดออกไปได้แหละกูเสียวแทนมาก <laughs> เป็นอะไรวะทุกทุกจังหวะที่ง้างอะทำไมต้องแกว่งนิ้วชี้นิ้วชี้ไปด้วยบอกทีดิ <laughs> เป็นอะไร ง้างปุ๊บแบบฝั่งนี้มันเกร็งอะ ยังจำได้ว่าตอนนั้นที่ปีนขึ้นไปเก็บมะพร้าวที่บ้านแม่ เราก็ทุบด้วยกันสองคนไม่ใช่หรอวะ
เหรอ
อืม
ตอนนั้นมียังไม่โดน
อ๋อตอนนั้นยังไม่โดน
มันมีความกลัวไม่ใช่
ตอนนั้นยังโง่อยู่ <laughs> ก็เลยไม่คิดอะไร
เออท่าดีขึ้นเยอะเลย
เพราะไอเนี่ย
เออ
เมื่อเทียบกับมีดที่วินโดนไอเนี่ยหนักกว่าเยอะเลยนะโดนเข้าไปทีหนักนะ
เออ มันบะมันบางอันนี้มันบางไง
กระดูก
น่าจะปวด
อืมกระดูกปวดแน่นอน อืมมีความสุข เอาไอ้เศษมะพร้าวออกไง เอาถุงมือไหมถุงมือน้าแมวอ่ะ มันจะทำให้มือพี่เงินเหนียวขึ้น
เฉือนเนี่ยหนูกดอีกแล้วพอกดเนี่ยมันถึงได้ถลายอ่ะเออถ้าเฉือนเนี่ยอย่ากดกดมันจะถลาย เนี่ยน้ำเงินติดกดเห็นไปทำกับข้าวกับแม่เหมือนกันหั่นอะไรก็กดอย่างเดียวเลย เฉือน
มินให้พี่เงินเขาเฉือนไปตรงๆแบบเนี้ยใช้ใบมีดแต่ว่าน่าจะไม่ไหวแรงไม่น่ามี เพราะว่าถ้าที่เงินเฉือนอย่างเงี้ยลายมันจะไม่สวยมันจะยึกยือยึกยือ
หนูสัมผัสแล้วก็ต้องให้มันเข้าเนื้อก่อนแล้วค่อยจะเฉือนลงไป
มีดเอา นิ้วจับอย่างนี้ก็ได้ถ้าไม่มีแรงจับมันออกมามันจะมีแรงกดตรงนี้ มากขึ้น ถ้าพี่เงินจับแต่ตัวใบมีดตรงนั้นอ่ะมันจะไม่มีแรง
ให้มันให้มันเข้าเนื้อก่อนดิก่อนที่จะกดลงอ่ะให้มันเข้าเนื้อก่อนเฉือนให้มันเข้าเนื้อก่อน
เออ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ถนัด
เอานิ้วชี้ก็ได้นิ้วชี้ก็ได้คือเอา
หามุมของตัวเองนิ้วไว้ข้างบนงั้นไม่ได้หรอกน้องเงินกำลังไม่พอ
อืม แต่ถ้าพี่เงินจับแค่ตรงส่วนข้างบนไม่เอานิ้วมาที่ใบมีดเลยอะเราจะไม่เป็นส่วนหนึ่งกับมีด <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไงละ
นั่นน่ะเฉือนนั่นไงเออ
ไม่ต้องรีบถ้ามันยังไม่เข้าก็ไม่ต้องเฉียน
หนูเอาเอามะพร้าวไปลองปลายมีดที่เงินหน่อยดิเดี๋ยวมีดบินหมด ลองบางๆไม่ต้องลองเยอะ
ถึงก็ต้องเป็นห่วงมีดเลยทีเดียว
อืมถ้าดีแล้วเออเฉือนเฉือนงั้นนะโอเคแล้ว
นี่แหละว่างๆก็แบบมานั่งวันละสิบลูกออกกำลังกายแข็งแรงเลย
อืม
จริงๆ
กล้ามเป็นมัด
อืมถ้าไปหั่นกันนะแม่เป็นวันอะ กล้ามแข็งเลยด้วย <laughs> วันเดียวอะ ไอ้ที่วันนั้นไอ้วันที่เฉาะมือตัวเองอะวันนั้นอะ กล้ามแข็งเลยนะเว้ย